ควายในประเทศไทยนั้นมันมีกี่สายพันธุ์ที่พอจะรู้ไหม
จริงๆบ้านเราแค่สายพันธุ์เดียวเท่านั้นก็คือสายพันธุ์ที่เป็นควายปลัก
ควายปลัก
นะครับอ่าควายปลัก
อ๋อ
นะครับ ควายปลักในที่นี้คืออะไรครับ
แล้วที่ ครับ
เป็นคือบ้านเราเป็นเป็นเมืองร้อนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วสัตว์พวกนี้นะครับ หรือสัตว์ตระกูลนี้ มีต่อมเหงื่อที่เดียวก็คือตรงจมูก
ครับ
นะครับ เพราะนั้นพอเทียบกับตัวแล้วเนี่ยมันค่อนข้าง ไม่ไม่ไม่สมดุลกัน
ครับ
เพราะนั้นทำไงก็ได้ก็คือ ระบายความร้อนออกจากร่างกายให้ของตัวเองให้ได้เร็วมากที่สุดคือต้องอาบน้ำแช่อยู่ในที่เย็นๆหมักตัวอยู่ในโคลนในตม
อืม อ๋อ อ๋อ
ในท้องไร่ท้องนานี่คือเป็นวิธีการระบายความร้อนก็เลยเป็นที่มาของสัตว์เรียกว่าสายพันธุ์ที่เป็นควายปลัก
อ๋อ ครับ อ๋อก็คือว่าต้องไปแช่น้ำเพื่อให้ตัวเองเนี่ยระบายความร้อนในร่างกาย
ใช่ครับ เย็นอ่าใช่ครับ
ควายในประเทศไทยแบ่งเป็นสองกลุ่มคือควายป่าและควายบ้าน ซึ่งควายบ้านนั้นแบ่งได้เป็นสองชนิดคือควายปลักและควายแม่น้ำ แต่ก็มีความแตกต่างกันทางด้านสรีรวิทยา ควายปลักหรือคนที่รู้จักกันว่าควายไทยเป็นสัตว์ใช้แรงงาน มีลักษณะรูปร่างล่ำสัน ขนสีเทาดำ หรือสีเทาเข้ม เขาโค้งเป็นวงกว้าง มีขนสีขาวรูปตัววีที่คอ เท้าทั้งสี่ข้างด่าง ชอบนอนแช่ปลัก มีความแข็งแรงอดทน และมีการแบ่งเรียกชื่อตามชนิด และขนาดคือ ควายทุยมีความสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร น้ำหนักตัวประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ควายแขมมีความสูง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร น้ำหนักตัวประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และควายจามมีความสูง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร น้ำหนักตัวประมาณ สี่ร้อย กิโลกรัม ควายแม่น้ำหรือควายมูร่าเป็นควายแม่น้ำที่ใช้ประโยชน์จากการรีดนม อาจเรียกว่าควายนม มีแหล่งกำเนิดจากประเทศอินเดีย มีลักษณะทั่วไปคือตัวใหญ่ สีดำ หน้าผากนูน เขาม้วนงอสั้น เต้านมเจริญดี ให้น้ำนมเฉลี่ย สองพัน กิโลกรัม ต่อ เก้าถึงสิบ เดือน